สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราสองคน ดิฉันวานีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนก็จะมา reflection ในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ ในรายวิชาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อชีวิตและอาชีพค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะจะไม่เหมือนสัปดาห์ก่อนๆ เพราะว่าสัปดาห์นี้เราไม่ได้เรียนกับอาจารย์ค่ะ แต่ว่าเราเรียนกับเพื่อนๆของเราค่ะ ซึ่งเพื่อนๆของเรานั้นจะต้องสอบสอนในโครงการหรือว่ากิจกรรมที่เพื่อนๆของเรานั้นจัดกันเองค่ะ จะสนุกและมีความสุขแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
หนึ่ง ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกันนะคะ เราจะเช็คชื่อใน Classroom โดยการส่งรูปนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้ากิจกรรมแรก เพื่อนๆให้เราเซลฟี่รูปตัวเองพร้อมคิดแคปชั่นมาหนึ่งแคปชั่นนะคะ แล้วก็กดส่งลงไปใน Padlet ค่ะ
หลังจากที่เราเช็คชื่อใน Padlet แล้วก็ใน Classroom เสร็จนะคะ เราจะแบ่งกลุ่มตามธาตุ มีหนึ่งธาตุลม ก็คือจะมีราศีตุล ราศีกุม และราศีเมถุน ธาตุดินก็จะมีราศีมังกร ราศีกัน ราศีพฤษภ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ คือราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎ แล้วก็ธาตุสุดท้ายคือธาตุไฟ จะมีราศีเมษ ราศีธนู แล้วก็ราศีสิงห์นั่นเองค่ะ
ค่ะเข้าสู่กิจกรรมแรกนะคะ กิจกรรมแรกจะมีชื่อว่าอพอลโลค่ะ เป็นกิจกรรมการนับเลขนั่นเองค่ะ ก็คือให้ทุกคนในทีมนับเลขหนึ่งถึงเลขสามสิบนะคะ แต่ว่าห้ามนับเลขสามกับเลขเจ็ดค่ะ ถ้าคนใดคนหนึ่งในทีมต้องพูดเลขสามกับเลขเจ็ดให้เปลี่ยนไปพูดคำว่า เอส ซี ไอ แทนค่ะ ตัวอย่างนะคะ หนึ่ง สอง เอส ซี ไอ พร้อมปรบมือค่ะแล้วก็ สี่ ห้า หก เอส ซี ไอ อ่าแบบนี้ค่ะ จนกว่าจะถึงเลขสามสิบถ้าใครทำได้ก็คือเอาแต้มไปเลยค่ะ
กิจกรรมที่สองที่เราได้ทำนั้นก็คือมีชื่อว่าอาเทนานั่นเองค่ะ ก็คือคุณครูเนี่ยจะแจกกระดาษบิงโก้นะคะ ก็คือหลังจากนั้นก็คือจะมีการสุ่มหยิบคำออกมาแล้วก็ถ้ามีคำในกระดาษของเราก็สามารถกาลงไปได้เลย แต่ถ้าหากว่าไม่มีให้รอคำต่อไปได้เลยค่ะ
เรามาถึงกิจกรรมที่สามกันแล้วนะคะทุกคน กิจกรรมที่สามจะมีชื่อว่า Venus หรือว่ากิจกรรมพรายกระซิบนั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ คนแรกรับคำใบ้จากตัวแทน แล้วจากนั้นก็ต้องสื่อสารต่อต่อกันจนถึงคนสุดท้าย ซึ่งคนสุดท้ายต้องทายสิ่งที่ได้รับนั้นให้ถูกต้อง ถ้าทายถูกต้องก็รับแต้มไปเลยค่ะ
กิจกรรมที่ สี่ ก็คือมีชื่อว่าเฮรานั่นเองค่ะ เป็นกิจกรรมที่มีคำชมแล้วก็คำด่านั่นเอง คือจะให้นักเรียนเนี่ยนั่งเป็นวงกลม แล้วก็จะเปิดเพลง แล้วก็ให้เวียนคำชมและคำด่าเนี่ยเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็เมื่อเพลงหยุดเนี่ยใบคำด่ากับคำชมอยู่ที่ใคร คนนั้นก็อ่านได้เลยค่ะว่าคำชมคืออะไรคำด่าคืออะไร หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะให้คำด่าหรือคำชมกับเพื่อน หรือสามารถเก็บกับตัวเองได้นั่นเองค่ะ
มาถึงกิจกรรมที่ห้านะคะ มีชื่อว่า Don't Judge the Book by the Cover ค่ะ ก็คือกิจกรรมนี้เราจะได้กระดาษโพสต์อิทคนละสองแผ่นค่ะ โดยให้เราดูรูปภาพแล้วก็จดลงไปในกระดาษแผ่นแรกว่าเราเห็นอะไรบ้างในภาพนี้ แล้วก็กระดาษแผ่นที่สองนะคะ ให้เราเขียนความรู้สึกหลังจากที่เราได้เห็นภาพนี้ค่ะค่ะหลังจากนั้นนะคะ เพื่อนก็ได้เปิดวิดีโอให้เราดู แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมวิดีโอนั้น เพื่อนก็ให้เราคาดเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นในคลิปวิดีโอนั้น และคิดว่าเพราะอะไรค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้ากิจกรรมที่หกนะคะ เราจะมีการคิดสโลแกนแล้วก็คิดท่าทางนั่นเองค่ะ เพื่อให้เกิดการสื่อสารกันภายในกลุ่มแล้วก็สร้างความคิดสร้างสรรค์ออกมานั่นเองค่ะ
ค่ะมาถึงกิจกรรมที่หกกันแล้วนะคะทุกคนกิจกรรมที่หกมีชื่อว่า Handmade ค่ะ กิจกรรมนี้จะมีกติกาว่าให้ทุกคนแต่ละกลุ่มนั้นสุ่มหยิบคำมาซึ่งจะประกอบด้วยคำสรรพนามคำนาม แล้วก็คำกริยา แล้วให้ทุกคนเรียงประโยคจากคำที่เราได้นั้นให้สร้างสรรค์ที่สุดค่ะ แล้วทีมไหนหรือว่ากลุ่มไหนที่เรียงประโยคได้สร้างสรรค์ที่สุดก็รับแต้มไปเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นทีมของดิฉันเองค่ะ ที่ได้รับที่ได้รับแต้มไปค่ะ
กิจกรรมที่เจ็ดนะคะ ก็คือมีชื่อว่า ดี Meter ก็คือเราจะเข้าในเว็บไซต์ Mentimeter นั่นเองค่ะ เพื่อไปตอบคำถาม คำถามก็มีว่า ความรู้สึกเรายังไงบ้างที่หลังจากที่เราได้เล่นกิจกรรม แล้วก็สิ่งที่เราได้จากกิจกรรมที่เราเล่นนั่นเองค่ะ
มาถึงกิจกรรมสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคน กิจกรรมสุดท้ายมีชื่อว่า Artemis ค่ะ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมตอบคำถามเป็นรายบุคคลค่ะ ซึ่งเพื่อนให้เราตอบคำถามในเว็บไซต์ของ Blooket ค่ะ นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ ค่ะ แล้วกิจกรรมนี้ใครที่ตอบคำถามถึงเส้นชัยก่อนหรือว่าตอบคำถามได้สูงสุดก็คือจะได้รับแต้มไปเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมเสร็จนะคะ คือเราจะมีการ reflection ลงใน Padlet กันค่ะ ก็คือจะโพสต์รูปแล้วก็ตอบคำถาม คำถามก็มีว่า หนึ่ง รู้สึกอย่างไร สอง กิจกรรมที่ชอบมากที่สุดเพราะอะไร สาม กิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดเพราะอะไร สี่ ก็คือ เกิดการเรียนรู้ในกิจกรรมอย่างไรบ้าง ห้า ก็คือ ข้อปรับปรุงในกิจกรรมที่เราได้ทำนั่นเองค่ะ
สอง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งใด และได้แนวคิดจากกิจกรรมอะไรค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จากที่ได้เรียนวันนี้ทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ห้า ซี ค่ะ ซึ่งประกอบด้วย Critical Thinking การคิดอย่างเป็นระบบหรือว่าการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบค่ะ สอง Communication การสื่อสาร สาม Collaboration การทำงานเป็นทีม สี่ Creative ค่ะ การคิดเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็ ห้า Contemplation ค่ะ การคิดอย่างใคร่ครวญค่ะ ค่ะ จากที่เล่นกิจกรรมวันนี้นะคะ เราได้แนวคิดทุกกิจกรรมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเอาใจเขามาใส่ใจเรา การพูดอย่างมีเหตุผล การพูดอย่างรอบคอบ การทำงานเป็นทีม การทำงานกับผู้อื่น แล้วก็การเป็นผู้นำที่ดีค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่เพื่อนๆจัดมาให้นั้นนะคะ คือทำให้เราเกิดการเรียนรู้ทุกกิจกรรมเลยค่ะ
สาม เราเห็นด้วยกับสิ่งที่เรียนหรือไม่ เห็นด้วยกับสิ่งที่เราเรียนค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆที่จัดการเรียนรู้และตัวเราเนี่ยที่เป็นหนึ่งในคนจัดการเรียนรู้ ได้ทำตาม ห้า ซี ในชุดที่หนึ่ง แล้วก็ได้ทำตามการจัดการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน หนึ่ง พี อี เอ ซี อี นั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับวานีนะคะ วานีเห็นด้วยกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ และเห็นด้วยกับกิจกรรมทุกกิจกรรมที่เพื่อนนำมาให้เล่นค่ะ หัวข้อที่สี่กันแล้วนะคะ ทุกคนรู้สึกอย่างไรบ้างสำหรับวานีนะคะ จากที่ได้เป็นเด็กนักเรียนในวันนั้นโดยภาพรวมแล้วรู้สึกมีความสุขและสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจที่สุดนะคะ ก็คือความตั้งใจของเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งค่ะ ที่ออกมาทำโครงการนี้ เพราะว่าเราได้เห็นความตั้งใจของเพื่อนๆที่พยายามทำให้กิจกรรมแต่ละกิจกรรมนั้นออกมาให้ดีที่สุดและสร้างสรรค์ที่สุดค่ะ แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ไม่มีกิจกรรมไหนเลยที่วานีไม่ชอบค่ะ ซึ่งวานีชอบทุกกิจกรรมที่เพื่อนๆจัดมาให้เลยค่ะ
ความรู้สึกต่อกิจกรรมในวันนี้นะคะ นี้เนี่ยเป็นคนจัดกิจกรรม เพื่อนๆให้ความร่วมมือดีมาก ทำให้กิจกรรมดำเนินด้วยดีนะคะ กิจกรรมที่ชอบมากที่สุดมีชื่อว่าอาเทียนาก็คือเกมบิงโก้นั่นเองค่ะ เป็นกิจกรรมที่สนุกมาก ลุ้นระทึก ว่าใครจะชนะใครจะได้คำนั่นเองค่ะ กิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุด ไม่มีนั่นเองค่ะ ทุกกิจกรรมที่จัดวันนี้สนุกทุกกิจกรรมเลยค่ะ สิ่งใดที่นักศึกษาอยากทำอยากเห็นในคาบนี้แต่ไม่ได้ทำ ไม่มีกิจกรรมที่อยากทำหรือไม่ได้ทำค่ะ
สำหรับวานี้นะคะสิ่งที่อยากทำในคาบนั้นคือไม่มีค่ะ เพราะว่าเราได้สนุกและเต็มที่กับกิจกรรมที่เพื่อนๆจัดมาให้แล้วค่ะ หัวข้อที่หกนะคะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร ค่ะสำหรับวานี้นะคะ เราสามารถนำทักษะ ห้า ซี นั้นมาใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันและการทำงานของเราได้ค่ะ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง critical thinking การคิดอย่างเป็นระบบหรือว่าการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบค่ะ สอง communication การสื่อสาร สาม collaboration การทำงานเป็นทีม สี่ creative การคิดเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็ ห้า contemplation ค่ะ การคิดอย่างใคร่ครวญค่ะ
ใช้ Contemplative Education จินตปัญญาศึกษา แล้วก็ Communication การสื่อสารก็คือพูดอะไรควรนึกถึงผู้ฟัง สิ่งที่เราไม่ชอบก็ห้ามทำกับผู้อื่น แล้วก็การสื่อสารที่ชัดเจนก็จะทำให้เข้าใจระหว่างผู้สื่อสารกับผู้รับสารนั่นเองค่ะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพครูได้อย่างไรค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนเดิม เราสามารถนำทักษะ ห้า ซี ก็คือ critical thinking communication collaboration อ่า contemplation แล้วก็ creative ไปใช้ในการประกอบวิชาชีพครูได้ค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่เพื่อนๆจัดมาให้เราสามารถไปสร้างสรรค์หรือว่านำกิจกรรมนั้นๆไปใช้ในการประกอบวิชาชีพครูหรือว่าไปใช้กับเด็กนักเรียนของเราได้ค่ะ หัวข้อที่แปดนะคะ มีเนื้อหาที่เราอยากเรียนรู้เพิ่มเติมหรือไม่ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับ ห้า ซี ค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้การใช้ชีวิตของเราเราต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง เพื่อป้องกันความผิดพลาดให้น้อยลงค่ะ
ในคาบนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆเพิ่มสื่อการสอนค่ะ แล้วก็ให้มีการสอนเนื้อหาสาระมากขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความเข้าใจมากขึ้นค่ะ คลิปวิดีทัศน์ที่จัดทำมีจุดเด่นตรงไหนบ้าง
ค่ะสำหรับจุดเด่นของคลิปวิดีทัศน์ของคู่เรานะคะ ก็คงจะเป็นการนำสำลีมาทำเป็นตัวอักษรหรือว่ามาทำเป็นหัวข้อนั่นเองค่ะ และการแบ่งงานของพวกเราสองคนค่ะ ซึ่งพวกเราจะแบ่งงานอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าใครทำอะไรในในหัวข้อที่เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็การทำงานของคู่เราในครั้งนี้นะคะ เป็นการทำงานที่ผ่านไปด้วยดีค่ะ หัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ทุกคนหัวข้อที่ สิบ หากมีโอกาสจะแก้ไขปรับปรุง หรือว่าเพิ่มเติมวิดีทัศน์ของเราตรงไหนอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับคู่พวกเรานะคะ หากมีโอกาสได้ปรับปรุงแก้ไขวิดีโอ พวกเราอยากไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการ ตัดต่อวิดีโอค่ะ แล้วก็การพูดค่ะ เพราะว่าจะมีบางช่วงที่พวกเราพูดไม่ชัดเจน พูดเร็วเกินไปค่ะ ซึ่งจะนำสิ่งที่ผิดพลาดของตัวเองในครั้งนี้ ไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ค่ะจากการเรียนการสอนของเพื่อนๆในวันนั้นนะคะ เพื่อนๆได้จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับ Contemplative Education ค่ะ คือการเรียนรู้ด้วยใจอย่างใคร่ครวญและจิตตปัญญาศึกษาเพื่อเห็นคุณค่าในตนเองค่ะ คือการที่เรานั้นรู้จักรัก เห็นคุณค่าในตัวเอง รู้จุดเด่นจุดด้อยของตัวเอง ความสามารถ ความถนัด และมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ อีกอย่างยังทำให้เรานั้นได้รู้จักผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ให้เกียรติและเคารพตนเองและผู้อื่นค่ะ และยังมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองอีกค่ะ ค่ะ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดที่เพื่อนจัดมาให้นะ ก็สอดคล้องกับคำว่า contemplative education ค่ะ ยกตัวอย่างกิจกรรมที่มีชื่อว่า เฮรา นะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับ การถูกด่าแล้วก็การได้รับคำชมค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ถ้าเราได้รับคำชมเราจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเรา ได้รับคำด่าเราจะรู้สึกอย่างไร ซึ่งเพื่อนได้จัดกิจกรรมนี้เพื่อให้เรานึกถึงจิตใจของผู้อื่นค่ะ เหมือนว่าถ้าเราจะพูด อะไรไปให้คนอื่นฟังนะคะ เราต้องผ่านการคิดอย่างใคร่ครวญค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก็คือกิจกรรม Don't Judge the Book by the Cover ค่ะ ก็คือกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้เรามองเห็นมองภาพนั้นแล้วจดไปลงในโพสต์อีกค่ะว่าเราเห็นอะไรบ้าง แล้วก็รู้สึกอย่างไรค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เพื่อนจัดมาให้เพื่อให้เรานั้นเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ เพราะว่าคนเรานะคะ มีความคิดเห็นที่ต่างกันอยู่แล้วค่ะ เหมือนกับว่าคนนี้มองภาพนี้แล้วรู้สึกแบบนี้ แต่อีกคนมองภาพนี้รู้สึกแบบนี้ ซึ่งเราต้องเคารพซึ่งกันและกันค่ะ ค่ะ จากกิจกรรมที่เพื่อนๆนำมาให้เราเล่นนะคะ ยังสอดคล้องกับ creativity ด้วยค่ะ ก็คือความคิดเชิงสร้างสรรค์ค่ะ ก็คือทุกกิจกรรมที่เพื่อนๆจัดมาให้นะคะ เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์มากค่ะ และยังทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์ภายในตัวเองด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการสร้างความคิดใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ การแก้ปัญหาใหม่ๆ แล้วก็แนวทางใหม่ๆค่ะ ที่แตกที่มีความแตกต่างกันไปค่ะ
Collaboration การทำงานเป็นทีมนั่นเองค่ะ หมายถึงการทำงานที่ประกอบด้วย สาม คนขึ้นไป โดยที่มาจากคนละแผนกกัน หรือคนละที่กัน โดยมีจุดเป้าหมายเดียวกัน และมีความตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จและผ่านไปด้วยดีค่ะ ห้า เทคนิคการทำงานเป็นทีม หนึ่ง มีเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายเดียวกัน สอง รู้หน้าที่และมีความรับผิดชอบ สาม รู้จักทีม สร้างความสัมพันธ์เป็นพลังให้กันและกัน สี่ สนับสนุน สามัคคี แบ่งปัน ห้า ลงไปด้วยกันก็ก้าวไปด้วยกัน ชื่นชมความสำเร็จค่ะ Communication คือการสื่อสาร การสื่อสารหมายถึงกระบวนการถ่ายทอด ความรู้สึก ความรู้ และอื่นๆนะคะ โดยที่ผู้ส่งสารจะส่งผ่านการเขียน การพูด ไปยังผู้รับสารนั่นเองค่ะ ทักษะการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพ หนึ่ง การเป็นผู้ฟังที่ดี สอง การสื่อสารด้วยอวัจนภาษา สาม การเปิดใจรับฟัง สี่ การถามคำถาม ห้า ความเป็นมิตร หก ความมั่นใจ เจ็ด การให้เกียรติคู่สนทนา แปด การให้คำแนะนำนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับคู่ของพวกเราในวันนี้นะคะ ก็ขอจบการ reflection เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ